สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยนะครับ ฮานอยหรือเวียดนามเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ของวันที่หนึ่งหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะ เป็นเลขที่จับยากนะครับบอกไว้ก่อนนะ ให้ระมัดระวังนะครับ เพราะว่า มันออกวิธีหมุนหมุนแบบนี้ หมุนแบบนี้ มันก็เลย มันไม่จะเอาอันไหนมาเป็นหลักในการคำนวณนะครับ อย่างอื่นก็ยังทำยากอยู่เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าก็ยังก็ยังเข้าอยู่ พอไปได้อยู่นะพอไปได้อยู่แต่ฮานอยนี่เป็นเลขที่ว่า ค่อนข้างจะผีเข้าผีออกนะครับแล้วแต่อารมณ์เขาครับแล้วแต่อารมณ์เขาบางวันก็มาทุกฮานอยเลยนะเข้าทุกฮานอยเลยหมายถึงเฉพาะเลขเด่นนะเลขเด่น เพราะว่าปกติจะวางเลขเด่นสามตัว มาหนึ่งตัวอะไรเงี้ยหรือบางทีมันก็มาสองตัวนี่นะครับคือมันกินตับกันเองนะ ฮานอยสี่สี่ฮานอยที่อาจารย์ลงนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอย พิเศษฮานอยปกติฮานอย vip มันจะมีเบิ้ลแทบทุกวันนะ ให้พยายามจัดเบิ้ลไว้ทุกหน่อยเลยนะ จัด พูดง่ายๆว่าหากินแค่กับเบิ้ลนะเลขเบิ้ลก็โอเคอยู่ บางวันก็เบิ้ลสองรอบบางวันก็เบิ้ลสามรอบ บางวันก็ไม่มีเบิ้ลก็มีเหมือนกันนะครับให้ระมัดระวังด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ให้ อย่างเมื่อวานนี้ให้สองสามสี่มาเน้นที่สามกับสี่นะครับมาเน้นที่สามกับสี่มันก็มาสี่นะครับ มันมาสี่แต่สี่หนึ่งนะครับสี่หนึ่งจับคู่ไม่ได้ใครเนี่ย สองสามสี่ เลขคู่มันก็คงจะเรียงไปสองสามสี่แล้วใช่ไหมเรียงไปเลยจนกระทั่งมาบรรจบกันกับหนึ่งก็คือสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะมันจะวนมาจบกันกับสองสามสี่มันแบบนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกฝั่งไหนระหว่างห้าหกเจ็ดแปด กับ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดเนี้ยเราจะเลือกฝั่งไหนระหว่างสองฝั่งอาจารย์มาเลือก สามกับสี่เลือกฝั่งห้าหกเจ็ดแปดมันไม่มา มันจะมามันไปมาแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ก็ออกสี่หนึ่งมันจะไปดังนั้นนะครับให้ระมัดระวังนะครับจับคู่มันจับยากนะครับประมาณนี้นะครับอ้าวเราก็มาชมกันนะครับว่าวันนี้จะจับคู่ยากไหมเด่นจะมาไหมเราก็มาลุ้นๆเพื่อความบันเทิงกันนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับฮานอยเฉพาะกิจเด่นนะครับสองกับสามนะ สองกับสาม เลขก็คือหนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสามคู่ของมันก็จะเป็นอ่าคู่ของมันก็จะเป็น สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเนี่ยคู่ของมัน เพราะว่าเลขทางนี้อาจารย์ให้หนึ่งสองสามใช่ไหมมาเน้นที่สองกับสามเนี่ยคู่ของมันก็จะถึงตรงนี้แหละเนี่ย สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เนี่ยประมาณนี้นะครับคู่มันแล้วเราจะเลือกเอาตรงไหนอันนี้นะครับประมาณนี้นะครับ เลือกเอาตรงไหนหลักเกณฑ์มันไม่มีนะหลักเกณฑ์ไม่มีนะเลขอันนี้นะอ่าครับ อาจารย์มาเรียกที่ ห้าหกเจ็ดแปดนะ ห้าหกเจ็ดแปดอาจารย์มาเรียกตรงนี้ที่เหลือก็คือแปดเก้าสิบนะครับแปดเก้าสิบ สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าอ่ามาดูที่ใครจับคู่กันจะเลือกถูกไหม สองห้า สามห้าสองหกสามหก สองเจ็ดสามเจ็ด สองแปดสามแปดอ่าครับตามนี้ก็คือถ้าจะให้เลือกแบบยาวนะก็คือตามนี้นะครับอ่า คลิกนี้ คลิกนี้ อ่าเราก็จะได้อย่างนี้นะครับ ได้อย่างนี้ครับอืมตามนี้เลยครับ เรามาดูใกล้ๆตรงนี้ จากเขาฟันธงที่สามเพราะว่าชอบ ชอบเลขคี่อ่ะเลขคู่มันไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่ นี่ครับเลขคู่ครับ คราวนี้เราเน้นที่ห้าหกเจ็ดนั่น เน้นที่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดก็อยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่ปวดหัวที่เกียจจับคู่จับเท่าไหร่ก็ไม่เข้าทุกทีเอ้ารูดเลยรูดสาม รูดหรือวิ่งก็ได้ สองกับสามแต่ขอฟันตรงที่สามนะอ่าตามนี้ก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้ยาวหน่อยอธิบายมากเกินไปครับตามนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆครับ ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีนะวิธีการจับคู่หรืออะไรเงี้ยก็จับไปตามตามนี้นะครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกคนโชคดีโชคดี เฮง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 ครับสวัสดีครับ